โอมชานติ วันนี้วันที่
Today is twenty-sixth April twenty twenty-two,
ยี่สิบหก เดือนเมษายน ปีสองพันยี่สิบ สอง
and we shall listen to the essence of
เราจะฟัง สาระของเมรีในวันนี้
today.
ในสาระบาบาได้
In the essence,
พูดว่า
Baba says,
ลูกๆที่แสนหวาน
sweet children,
เพื่อที่จะรับสถานะที่สูง
in order to attain higher status,
ให้เติมตัวลูกเองดวงวิญญาณ
continue to fill yourselves, you souls,
ด้วย
with the petroleum
เชื้อเพลิงของความรู้ ให้ ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่แล้วก็
Wake up early in the morning,
จดจำพ่อ
remember the
อย่าได้แสดงการ
don't perform any wrong action.
กระทำที่ผิดใดๆ
The question
คำถามของเม รีในวันนี้
today's today.
แม้นว่าพ่อจะรู้จักดวงชะตาของลูก
Although the Father knows the horoscope
แต่ละคน
each of you children,
ทำไมล่ะท่านนั้นไม่ได้บอกลูกสิ่งใดเกี่ยวกับมัน
why doesn't he tell you anything about it? Answer.
คำตอบบาบา พูดว่าเพราะว่าพ่อนั้นคือครู
Baba says, because teacher.
หน้าที่ของพ่อก็คือ
Duty is to give you children teachings
ให้การสอนกับลูกๆ และปรับปรุงลูกๆ
and to reform you.
อย่างไรก็ตาม
However, I will not tell any of
พ่อจะไม่บอก ลูกถึงสิ่งใดอะไรที่อยู่ในตัวลูก
is in you.
พ่อนั้น มาที่จะให้
Come to give you souls
การฉีดยากับลูกดวงญาณ
injection, not to cure your physical illnesses.
ไม่ใช่เยียวยา การเจ็บป่วยทางกายของลูก
Second question,
คำถามที่สองอะไร
are
คือ
children no longer afraid of
ลูกๆไม่ได้กลัว อีกต่อไปแล้ว
Answer,
ทำไม
you children are no longer afraid of shedding your body, old bodies,
คำตอบลูกๆนั้นไม่ได้กลัว การถอดร่างเก่า ของลูกอีกต่อไปแล้วเพราะมันอยู่ในสติ
because it is in your intellects you souls are imperishable.
ปัญญาของลูกว่า ลูกดวงญาณนั้นไม่ เสื่อมสลายแม้นถ้าลูกนั้นจะถอด
Even if you shed your old body,
ร่างเก่าของ
you have to return home.
ลูก ลูกก็จะต้องกลับบ้าน
I am
ฉันนั้นคือดวงญาณที่ปราศจากร่าง
bodiless soul. Baba says
บาบาบอกว่าลูกจะต้องฝึกฝนสิ่งนี้ฉันคือ
practice this. I am
ดวงญาณที่
bodiless soul.
ปราศจากร่าง
While living in this body,
ในขณะที่มีชีวิตอยู่ในร่างนี้
I am drinking the nectar of
ฉันกำลังดื่มน้ำทิพย์แห่งความรู้จากพ่อ
This is why Baba says,
นี่แหละ ทำไมบาบาพูดว่าลูกๆ
children, may you remain
ขอให้ลูกคงอยู่อย่างเป็นอมตะ
become serviceable,
จงมาเป็นผู้ที่ทำงานรับใช้เป็นประโยชน์แล้วชีวิตของลูก
and your lifespans will continue to increase.
นั้น ก็จะเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ
So Baba will not
บาบานั้น
ever tell what is
จะไม่บอก ว่า
within us,
อะไรที่อยู่ในตัวรัน
as he has come to give us the injection
ท่านมาที่จะให้การ ฉีดยา
the soul, not
กับลูกดวง ญาณไม่ใช่มาเยียวยาการเจ็บป่วยทางกาย
to cure any physical illnesses. The essence for dharma for
สาระ ของคุณธรรมในวันนี้
today.
จุดแรก
First point, don't
อย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใครๆ
cause anyone sorrow through your thoughts,
ผ่านความคิดคำพูดหรือการกระทำของลูก
words, deeds. Don't be afraid of suffering.
อย่าได้กลัว ในการที่จะทรมาน ของกรรม
Don't be afraid of the suffering
อย่าได้ ก
of karma.
ลัวในการทรมานของกรรมสะสางบัญชี
Settle the old karmic accounts in happiness.
กรรมเก่าๆของลูกในความสุข
Second point,
จุดที่สอง อย่าได้ทำสิ่ง
don't do anything bad
ใดที่เลวร้ายโดยการอยู่อย่างได้รับอิทธิพลโดยความคิดของลูก
being influenced by your thoughts. Imbibe
ให้ซึมซับมารยาทที่ดี
good manners in order to become deities.
เพื่อที่จะมาเป็นเทพจงเข้าใจทุกสิ่งผ่านสัญญาณ
Understand everything through signals
แล้วก็ทำมัน
do it.
มันไม่ ควรที่
Shouldn't be that someone has to tell you
บางคน นั้นจะต้องมา บอกลูกให้ทำบางสิ่ง
to do something.
พรของบัพ
BapDada's blessing to us children today is,
ดาดาสำหรับ เราลูกๆในวันนี้
may you have the faith and intoxication
ขอให้ลูกนั้น มีศรัทธาและมีความซาบซึ้ง
of being the most elevated
ในการอยู่อย่างเป็นผู้ที่สูงส่งที่สุดและมั่งคั่ง
and wealthy
ที่สุด
and of having full
และก็มี
and unlimited rights.
สิทธิ์เต็มๆและไม่มีขีดจำกัด ซ้ำขอให้ลูกนั้นมีศรัทธาและความซาบซึ้ง
May you have the faith and intoxication
ในการอยู่อย่างเป็นผู้ที่สูงส่ง
of being the most elevated
และมั่งคั่งที่สุดในการมีสิทธิ์เต็มๆและไม่มีขีดจำกัด
and wealthy and of having full and unlimited rights. At present,
ในเวลาปัจจุบันลูกๆนั้นมาเป็นผู้ที่มี
you children become those who have such elevated and full rights
สิทธิ์ อันสูงส่งและเต็มๆที่
that you have the right to the Almighty Authority
ลูกนั้นมีสิทธิ์ กับพ่อ ผู้ทรงอำนาจเอง
Himself. The children who have a right to God
ลูกๆ ผู้ที่มีสิทธิ์กับพระเจ้าก็ยังรับสิทธิ์
also gain a right to all relationships
ในทุกความสัมพันธ์และทรัพย์
and total health
และมั่งคั่ง อย่างเต็มที่
and wealth. At this time,
ในเวลานี้ลูกได้รับ
receive from the Father the blessings of having
พรของการมี
most elevated wealth.
ความมั่งคั่งอัน สูงส่งที่สุดจาก
You have the imperishable wealth of all virtues,
พ่อลูก นั้นมีทรัพย์อันไม่เสื่อมสลายของทุกคุณธรรม
all powers, and elevated knowledge.
ทุกพลังและความรู้อันสูงส่งเพราะ
Therefore,
ฉะนั้นไม่มี
no one is as wealthy
ใครที่จะมั่งคั่งเท่ากับลูก
as Today's slogan is,
คติ พจน์ในวันนี้ให้คงอยู่อย่าง
remain constantly alert
ตื่นตัวอย่างตลอดเวลาแล้ว
and carelessness will end.
ความประมาทก็จะจบสิ้นลง
Remain constantly alert,
ให้คงอยู่อย่างตื่นตัวตลอดเวลาแล้วความ ประมาทนั้นก็จะจบไป
carelessness will end. Acha.
อัจฉะโอมชานติ